สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่แปลงสับปะรดปัตตาเวียนะครับอำเภอสังคมนะครับ จังหวัดหนองคายครับผมวันนี้ผมตะลุยแปลงนะครับของคุณลุงนะครับ คุณลุงผมปลูกมาหลายปีแล้วนะครับปลูกเป็นอาชีพนะครับสำหรับสับปะรดปัตตาเวียนะครับมีจุดเด่นก็คือเนื้อจะหวานฉ่ำนะครับแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ เนื้อจะหวานฉ่ำมากนะครับผม แล้วก็ปลูกดูแลง่ายนะครับสามารถทำเกษตรอินทรีย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านที่มีพื้นที่น้อยนะครับก็ยังสามารถปลูกในกระถางได้นะครับเรามีหน่อพันธุ์จำหน่ายนะครับหน่อพันธุ์แข็งแรงนะครับสวยๆนะครับคัดให้นะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับก็ปลูกประมาณ แปดถึงสิบเดือนนะครับก็จะเริ่มอ ออกลูกนะครับผมแต่ว่าจะมีหน่ออีกไซส์หนึ่งนะครับใหญ่กว่านี้นะครับปลูกประมาณหกเดือนจะเริ่มออกลูกนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับหน่อพันธุ์ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้านะครับผมหน่อพันธุ์สวยๆนะครับหน่อสับปะรดนะครับปัตตาเวียนะครับผมพันธุ์ปัตตาเวียลูกใหญ่นะครับสายน้ำผึ้งนะครับหวานนะครับ หวานโดยธรรมชาติไม่กลายพันธุ์แน่นอนนะครับผมปลูกง่ายๆนะครับดูลูกนี้นะครับสวยมากเลย ครับ ลูกนี้สวยนะครับยังไม่โตเต็มที่นะครับนี้ นะครับดูจะดูได้จากสภาพแวดล้อมในแปลงนะครับรกมากนะครับเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับทำ เกษตรอินทรีย์นะครับ อย่าลืมนะครับท่านที่สนใจหน่อพันธุ์สวยๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สับปะรดปัตตาเวียครับขอบคุณครับ